สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันพฤหัสเนาะจ้า วันพฤหัสวันที่ยี่สิบสองเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้าเดือนหกจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะ สำหรับแนวทางแต่ละแนวทางทุกๆแนวทางเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็นหุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนานี่ถือว่าห่างหายไปโดนเลยเนาะแอดจอยบ่ได้ลงให้เนาะจ้ะขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะที่ให้รอให้คอยกันเนาะจ้ะเพราะว่าแอดจอยมีธุระเนาะจะติดธุระนิดหน่อยอยู่ที่บ้านจ้ะก็เลย กลับไปบ้านจ้ะพอดีว่าแม่เพิ่นบ่สบายเนาะจ้ะแม่เพิ่นบ่สบายก็เลยกลับไปดูแลแม่จ้ะ แต่ตอนนี้ก็กลับมาลงให้คือเก่าตามเคยเนาะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางของวันที่สิบสองสำหรับแนวทางนิเคอิมื้อนี้เนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะค่ะนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะ หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเนาะจะฝากด้วยละกันเนาะ สำหรับแนวทางนิเคอินี่ถือว่าบ่ได้ลงหลายมื้อเนาะ ก็บ่ขอสรุปผลให้ละค่ะเนาะจะพอตอนนี้ก็อาจสิลงให้แบบฟ้าวๆพร้อมเนาะเพราะว่า ใกล้สิแปดโมงเก้าโมงแล้วเนาะ จักสิทันบ่ทันเนาะจ้าจังได้ก็รับชมไว้เป็นแนวทางเนาะมีตัวมักตัวชอบจังตามเนาะจ้าบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางเป็นเพียงแค่ สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข้าและก็มีหลุดเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยล่ะค่ะเนาะจะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ถามไถ่กันเข้ามาเนาะ ตามต่อจ้ะสำหรับล่าสุดที่แอดจอยลงให้นี่คือวันที่สี่เนาะวันที่สี่เดือนหกจากนั้นก็บ่ได้เบิ่งผลบ่ได้สรุปผลอิหยังเลยเนาะจ้ะเพราะว่า บ่ได้ลงให้เนาะต่อเนื่องเลย สำหรับนี่คือวันที่สิบสองรอบเช้ามื้อนี้ให้เด่นแปดกับเจ็ดจ้ะสูตรสิยังอยู่หรือบ่สิยังเดินดีหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจังไดก็ รับชมไว้เป็นแนวทางละกันเนาะมีตัวมักตัวชอบจังตามเนาะจ้ะสำหรับแนวทางวันที่สิบสองแอดจอยเอาผลของที่สิบเอ็ดมาคำนวณหาเลขเด่นของมื้อนี้เนาะจ้ะสำหรับรอบเช้าถ้าผลเบิ่งถ้าเบิ่งบ่ผิดนะสิเป็นห้าสามเจ็ดเนาะ ห้าสามเจ็ดแปดหกเนาะรอบบ่ายออก หนึ่งหนึ่งเก้าหกแปดเนาะจ้ะโอ้โห แปดหกหกแปดเช้าบ่ายเลยเนาะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะจ้ะถ้าเกิดว่าเบิ่งผลผิดกะ พิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะเด่นอาจสิผิดจับคู่แปดรอบเช้าแปดสาม แปดห้า แปดหนึ่ง แปดเก้า แปดหกนี่เช้าบ่ายเลยเนาะวันวันที่สิบสาม วันที่สิบอ่าสิบเอ็ดเนาะ เอาแปดเจ็ด คู่เด่น สำหรับเด่นเจ็ดจ้ะ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดหก รอบบ่ายให้เด่นสี่และสาม จับคู่สี่หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้าคู่สุดท้ายสี่หนึ่งจ้ะ สำหรับเด่นสาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า สามหนึ่ง สำหรับโตเน้นจ้า น่าสิทันอยู่เนาะ รอบบ่ายเน้นสามหก สามหนึ่ง อ่าจับหนึ่งด้วยจ้ะ ตัวเน้นสีบุคอยสัตว์เลย สามหกกับสามหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งอ่าเจ็ดเจ็ดห้าจ้ะเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่ง แปดเก้า แปดเจ็ด สำหรับตัวเด่นตัวเน้นก็คือตามนี่เลยจ้ะสำหรับแนวทางนิเคอิของเราวันที่สิบสองจะห่างหายไปโดนเนาะจังได้การรับชมไว้เป็นแนวทางเราจะมีตัวหมักตัวชอบจังตามเนาะให้จอยกระลงหายแบบพร่าวๆพร้อมเนาะจ้ะเพราะว่า สวยแล้วเนาะ สูตรสิยังเดินดีหรือบ่รอรุ่นจะจังไดก็คอยมาปังๆละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า